อ่ะเห็นป่ะครับพี่น้องหัวชัดเจนครับผม
ครับเหตุผลที่ต้องซ่อมหลักๆรถคันนี้นะครับ เป็นรถของผมเองใช้มาหลายปีครับผม อาการแรกก็คือกินน้ำมันเครื่องครับ กินจนน่าใจหายครับ กินน้ำมันเครื่องแต่ควันควันบ่ค่อยมีครับ แล้วก็แห้งบ่ตกพร้อมแห้งก็ยังดีอยู่ แต่มันเป็นหยังกินน้ำมันเครื่อง อย่างอื่นก็บ่มีหยังครับ สามารถใช้งานได้ปกติ ผมก็สิรื้อไปทีละจุด แล้วก็เบิ่งตามอาการก่อนอื่นมันสิถอดหัวนี่ออกมาซ่อมมาเบิ่งก่อนว่าที่มันกินน้ำมันเครื่องมันเป็นน้ำวาล์วบ่หรือว่าลูกสูบมันหลวม เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนว่าอาการมันสิส่ำใด
คลิปมันอาจสิยาวจักหน่อยก็จะพากันกดข้ามเด้อพี่น้องเด้ออ้ายทิดดอนเชื่อว่า คลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนถ้าเบิ่งจบแล้วก็สามารถที่นำไปซ่อมกับรถกับหยังของท่านได้บางช่วงบางตอนที่ผมเชื่อว่ามีคนลงใน YouTube หน่อย หรือว่ายังท่านได้มีคนลงเลยก็มีปัญหาที่พ้อผมก็พยายามนำมานำนำมาเสนอเพื่อว่าคนที่เขามาเบิ่งคลิปผมแล้วก็สิสามารถเอาไปประยุกต์แล้วก็ใช้แก้กับรถของเฮาได้
ครับในส่วนของเสียสูบสำหรับรถคันนี้ก็ได้พบว่าลูกสูบยังแน่นดีครับผมทดสอบการรั่วกันโดยการ เทน้ำมันใส่ครับ ทดสอบบ้านๆครับวิธีบ้านๆครับผม ปรากฏว่าน้ำมันบ่ซึมครับผมนั่นก็หมายความว่าลูกสูบนี่ยังฟิตยังใส่ได้อยู่แต่ในเมื่อมันยังฟิตอยู่ผมก็สิบ่ควันล่ะครับบ่ควันบ่เฮ็ดหยังมันก็ต่อไปก็มาเบิ่งส่วนของแหวนมันแหวนมันเป็นจังไดอ่ะบ่หัว ทางล่างก็บ่ซึมครับผม ถ้าเป็นจังซี่แสดงว่าบ่ได้เกิดจากอาการลูกสูบหลวมครับ เมื่อลูกสูบบ่หลวม มันก็ต้องอยู่หัววาล์วครับผม การเช็คผมก็จะเช็คแบบเดียวกัน คือเทน้ำมันลงไปเลยครับ อ่ะเห็นป่ะครับพี่น้อง หัวชัดเจนครับผม วาล์วไอเสียครับ ฟังไอดีเป็นยังไง ไอดีถือว่าบ่มีปัญหาครับแต่ไอเสียหัวแห้งครับผม มีน้ำมันไหลออกมาชัดเจนครับผมสังเกตได้ว่าหัวสูบกับบาแหวนช่วงแหวนนี่ เขม่าเพียบนั่นก็หมายถึงว่ามีน้ำมันเครื่องเข้ามาในห้องนี้แน่นอนซึ่งมันมาจังไดเนี่ยมาเบิ่งกันครับก็คือปกติแล้วน้ำมันเครื่องบ่สามารถที่ซึมเข้ามาน้ำขางนี้ได้นะครับเพราะมีปะเก็น บ่สามารถสิลอดวาล์วนี่ขึ้นมาได้อาการจังซี่น่าจะเกิดจากซีลวาล์วครับผมจะต้องถอดซีลมาเช็คครับถอดวาล์วมาบดใหม่ครับผมขณะเดียวกันผมก็สิเช็คตีนวาล์วเช็คซีลเดี๋ยวมาถอดออกน้ำเบิ่งซ้ำกันครับ ทีนี้พอลูกสูบออกมาเบิ่ง ลูกสูบเดิมครับ แหวนสองตัวนี่ยังดีครับผม เวลาใส่เข้าไปกับปรากฏว่าแนบสนิทดีแต่จุดที่เป็นสาเหตุก็คือแหวนตัวล่างเนี่ยมันตายครับผม มันบ่ดิ้นครับผมดิ้นบ่ดิ้นเลยครับตัวล่างนี่สิเป็นแหวนกวาดน้ำมันครับมีหน้าที่กวาดน้ำมันบ่ให้น้ำมันผ่านขึ้นมาปรากฏว่ามันตายครับผมเคสนี้ผมอาจสิเปลี่ยนแค่แหวนครับผมเฉพาะตัวล่างสิมีอยู่สามตัวได้พี่น้องเด้อมีตัวขันอยู่สองแล้วก็แหวนกวาดน้ำมันคือตัวกลางสิมีอีกตัวหนึ่งเวลาใส่ให้อยู่จังสี่นะครับเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับอันนี้เป็นแหวนเก่าครับผม เปลี่ยนออกครับ นี่ตัวใหม่ครับผม ในส่วนของแหวนถ้าเราสิเปลี่ยนควรสิใส่อย่างดีครับ ชุดนี้ครับ สำหรับเคสนี้ผมสิบ่เฮ็ดหยังกับเสือสูบนะครับสาเหตุหนึ่งที่ผมบ่นำเสือนี่ไปควันกระบอกสูบอีหลีเนี่ยมันสิเป็นโลหะครับผมเป็นเหล็กแต่ว่าเสือข้างนอกนี่สิเป็นอลูมิเนียมกระบอกสูบนี่ก่อนเขาเขาจะนำมาใส่เนี่ยครับเขาจะมีการชุบแข็งผิวของกระบอกสูบนี่ครับเอิ้น hard chrome ครับ hard chrome เนาะภาษากะลังผมก็แฮงว่าว่าใครของบันไดเขาจะชุบแข็งผิวครับเฉพาะผิวครับผม ผิวนอกบางๆครับบางนิดเดียวเขาจะบ่ชุบเขาจะบ่ชุบให้แข็งทั้งกระบอกนะครับถ้านึกภาพบ่ออกก็ให้นึกภาพมีดนะครับมีดเขาใส่งานนี่เวลาเขาชุบแข็งเขาจะชุบเฉพาะส่วนคมของมันนะครับเพราะว่าส่วนที่ใส่งานนี่ดีก็คือส่วนคม ส่วนหลังจากคมขึ้นมาทางสันขึ้นมานี่ ตรงนี้เขาจะบ่ชุบครับ เพราะว่าถ้าชุบแข็งหมดมันแข็งก็จริงอยู่ครับแต่ความแข็งเนี่ยมันเสียไถ่เปาะเขาได้คุณสมบัติความแข็งมาแต่ว่าในขณะเดียวกัน ถ้ามันแข็งมันสิเปาะครับผมเสือสูบก็คือกันครับเวลาเขาชุบเขาจะชุบเฉพาะผิวนอกมันที่นี่ถ้าเขาไปคว้านออกนั่นก็หมายความว่าเขาปาดผิวส่วนที่มันแข็งส่วนที่เขาชุบแข็งมาเนี่ยมันถูกปาดออกไปแล้วส่วนที่มันเหลือเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่บ่แข็งนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมบ่คว้านนะครับเฮ็ดให้ผิวของกระบอกสูบมันสูญเสียความแข็งไปเคสนี้ผมก็เลยสิเปลี่ยนเฉพาะแหวนครับ มีลูกยางซีลของกันวาล์วครับถอดออกมาก็จะเป็นจังซี่ จากนี้ครับผม ใส่ครีมครับ ดึงออกมาจังซี่ครับ ก็คือตรงนี้ครับถอดออกจากนี้นะครับเด้อ ผมก็จะเปลี่ยนใหม่ครับออกมาจะเป็นจังซี่ครับ อย่างนี้ครับ อ่ะใส่ซีลการวาล์วครับ เป็นจังซี่ครับมันจะเป็นคล้ายๆหมวกครับ ที่ใส่กับบ่ยากครับจับสวมลงไปเลย อ่ะครับ ดันลงไปเลยครับ อ่ะแค่นี้ครับ มันคือกันครับ งานนี้กินน้ำมันเครื่องครับก็ปรากฏว่าไปพ้อวาล์วไอเสียครับผมมัวผมก็ได้บดวาล์วใหม่แล้วก็ลูกสูบปรากฏว่าแหวนกดน้ำมันครับตัวรางมันตายแต่ว่าแหวนยังแน่นอยู่ครับลูกสูบยังแน่นรถคันนี้ก่อนที่ซ่อมนี่แห้งดีครับแห้งบ่ตกแต่ว่ามีควันขาวแล้วก็กินน้ำมันเครื่องทั้งๆที่เครื่องมันบ่หลวมนะครับซึ่งผมถอดออกมาแก้แล้วปรากฏว่าปัญหาน่าจะเกิดจากตีนวาล์วเอ่อตีนวาล์วก็เปลี่ยนใหม่ครับผมหมวกวาล์วเปลี่ยนใหม่คือกันนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งสองแหวนกวาดน้ำมันตัวรางสุดนะครับมันตายวาล์วหัวกับบดวาล์วใหม่เปลี่ยนหมวกวาล์วใหม่บดวาล์วใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่ครับแต่ลูกเดิมครับผมใส่ลูกสูบเก่าแล้วก็เปลี่ยนแหวนใหม่นอกนั้นก็มีคลิกจากหลอกครับผมก็หวังว่ามันสิดีขึ้นครับเดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้แล้วผมสิอัปเดตเรื่อยๆว่ามันมันเป็นยังไงอาการนั่นมันหายไปบ่นะครับ เพราะว่าช่วงระยะอาทิตย์สองอาทิตย์อาจจะว่าได้รู้ครับอาจจะต้องอัปเดตไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้ามียังเกิดขึ้นเหตุการณ์ยังไงเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะ ลงในคลิปนะครับผมครับผมก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทิดดอนตั้งใจเฮ็ดมานำเสนอต่อพี่น้อง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจและคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ บ่มีควันครับ ควันหายไปแล้วนะครับ ไม่มีควันครับ อ่าเรียบร้อยดีครับผม